ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง nine Deep Channel ใครที่เข้ามาแล้วช่วยกดไลค์และกดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้กันด้วยนะครับ ต่อไปจะเป็นการสปอยนิยายเรื่อง Swallowed Star มหาศึกล้างพิภพ จากเล่มนิยายอสูรกลืนภพ เนื่องจากเป็นการอ่านสด ถ้าผิดพลาดตรงไหนต้องขออภัยด้วยนะครับ ถ้าพร้อมแล้วไปเริ่มกันเลยครับ
ตอนที่ สี่ร้อยเจ็ดสิบหก รู้แจ้ง ฉันจะทำให้นายได้เข้าใจว่าเทพศาสตราล้นหลากชั้นที่ห้าไม่แน่ว่าจะเหนือกว่าชั้นที่สี่ หลัวเฟิงคิดในใจ เขาเหยียบบนกระสวยเมฆาทมิฬ มองเงาสีทองที่แทงเข้ามาแต่ไกลจากบนสะพานเชื่อมนภา และตัวของหลัวเฟิงเองก็แผ่กระแสอากาศสีทองเป็นสายออกมาห่อหุ้มเสาสีทองโทเทม ตุ่ม เสาสีทองโทเทมกลิ้งตัว ดูเหมือนเชื่องช้า แต่ขวางเข้าใส่เงาสีทองนั้นในพริบตา สกัดได้ด้วย ตัดขาด ดวงตาของชายเสื้อสีเงินที่อยู่ห่างออกไปสาดแสงเย็นชา ฉึบฉึบ กระบี่สีทองทึบ พุ่งปาดหลุดสายฟ้า แทงเข้าใส่เสาโทเทม เสียงกัมปนาทดังขึ้น พื้นผิวเสาสีทองโทเทมที่ถูกแทงเกิดการสั่นสะเทือน เส้นใยสีทองส่วนหนึ่งฉีกขาด กระบี่ทองเล่มเล็กลอยขยับตัว ผนึก หลัวเฟิงส่งกระแสจิต บังคับให้กระบี่สีทองที่หลุดลอยออกมา พร้อมกับเข้าสู่เสาโทเทม เส้นใยสีทองที่แฝงหลักพลังงานต้นตอผสมผสานกันอีกครั้ง คืนสภาพเป็นเสาโทเทม ร้ายกาจจริงๆ ตัดขาดมิติ สมแล้วเป็นชั้นที่ห้า หลัวเฟิงแอบตกใจ ตัวเขาเองไม่ใช่แค่ศึกษาหลักพลังงานต้นตอสายมิติเท่านั้น ร่างแยกอสูรยักษ์เขาทองของเขา ก็ไม่เคยปล่อยวางการฝึกฝนพลังงานต้นตอสายทองคำเลย จุดเด่นของพลังงานต้นตอสายทองคำคือ ความแข็งแกร่งไม่อาจทำลายได้ นี่ส่งผลให้เสาโทเทมก็ถูกทำลายได้อย่างยากลำบากเช่นกัน ไม่นึกเลยว่าพอปะมือครั้งเดียว ขอบของเสาโทเทมก็เกือบจะพังทลาย ฮ่าฮ่าฮ่า แววตาของชายเสื้อสีเงินที่ห่างออกไป ฉายแววเยียบเย็น หัวเราะลั่น เจ้าหนูเอ๋ย แค่ระดับจักรวาลคิดจะมาฝ่าชั้นที่ห้า ฝันไปแล้ว กลับไปฝึกอีกสักพันปีเถอะ ฟิว กระบี่ยาวสีทองทึบ กรีดผ่านนภาอีกครั้ง สีหน้าหลัวเฟิงเย็นวาบ วัฏจักรเก้าเส้นสาย คูม เสาทองโทเทมพุ่งไปข้างหน้าราวกับมียักษ์ปักหลัก คอยผลักเสาโทเทมไปข้างหน้า เสาโทเทมกระแทกใส่กระบี่สีทองทึบที่พยายามจะหลบหนี เกิดเสียงดังสนั่นหวั่นไหว ซากเงาสีทองทึบกระเด็นถอยออกไป เสาโทเทมเองก็สั่นไหวเล็กน้อย เอ๊ะ ชายเสื้อสีเงินสีหน้าแปรเปลี่ยน สกัดได้อีกแล้ว ฟิว กระบี่ยาวสีทองทึบ กลายสภาพเป็นเงาอีกครั้ง มิติเกิดการสั่นสะเทือนเล็กน้อย ก่อนจะลากเงาเลือนลางสายหนึ่ง แล้วแทงเข้าใส่หลัวเฟิงอีกครั้ง ตูม เสาโทเทมลากเงาเป็นสายยาวกลางอากาศ พร้อมกับกลิ้งช้าๆ ไปปรากฏเบื้องหน้ากระบี่ยาวสีทองทึบที่พุ่งเร็วถึงขีดสุด กระแทกเข้าหากันอีกครั้ง ตูม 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 กระบี่ยาวสีทองทึบ กลายสภาพเป็นเงามายาสีทอง ราวกับมัจฉาที่แหวกว่ายอยู่กลางอากาศ จู่โจมใส่หลัวเฟิงครั้งแล้วครั้งเล่า ขณะที่เสาโทเทมกลับขยับด้วยความเร็วที่ดูเหมือนช้า อืดอาด แต่กลับสกัดกระบี่ยาวสีทองทึบได้ทุกครั้ง การกระทำแต่ละครั้ง เสาโทเทมกลับสามารถรักษาสภาพไม่แตกสลาย ทำไมถึงเร็วได้ขนาดนี้ ชายเสื้อสีเงิน ขมวดคิ้ว ชั้นที่สี่ของฉัน กับชั้นที่สี่ของเทพศาสตราล้นหลากของคู่ต่อสู้ บนสะพานเชื่อมนภา ชั้นที่สี่ที่แตกต่างกัน หลัวเฟิงเผยรอยยิ้มนึกในใจ ถูกแล้ว วัฏจักรเก้าเส้นสาย คือสิ่งที่พึ่งพาของเขาในการผ่านชั้นที่ห้านี้ หลักการอย่างรู้ถึงพื้นฐานของเพลงกระบี่ทั้งเก้าชุด ในภาพหยาดฝนแล้ว พบว่าทุกเพลงกระบี่เป็นตัวแทนของพื้นฐานความอัศจรรย์แต่ละชนิด ช่วยให้อาวุธที่ใช้เคลื่อนไหวไปตามขอบเส้นแห่งคลื่นสั่นสะเทือน เขาทำการจู่โจม เพียงแต่คลื่นสั่นสะเทือนของมิติมันซับซ้อนและมีรูปแบบการสั่นสะเทือนหลากหลายชนิด เหมือนดั่งเช่นกระแสคลื่นใต้น้ำ หลัวเฟิงยังไม่อาจรู้จักคลื่นใต้น้ำทุกประเภท แต่พอได้พบกับคลื่นใต้น้ำที่คุ้นเคย ก็จะช่วยเพิ่มความเร็วถึงระดับที่น่าเกรงขาม การที่หลัวเฟิงเรียนรู้ถึงความอัศจรรย์พื้นฐาน เก้าชนิด อันที่จริงต้องเรียกว่าความอัศจรรย์ขั้นพื้นฐาน และยังตื้นเขินที่สุดในหลักพื้นฐาน พลังงานต้นตอสามมิติเก้าชนิด นั้นเป็นเพราะในแต่ละจุดมิติล้วนแฝงความอัศจรรย์ชนิดหนึ่ง ที่ทำให้หลัวเฟิงสามารถใช้ความอัศจรรย์เก้าชนิดวนเวียนไปมา ทำให้เสาโทเทมรักษาความเร็วที่น่าตกใจไว้ได้ มิหนำซ้ำ ด้วยจุดเด่นเช่นนี้ หลัวเฟิงยังอาศัยกระแสเก้าเส้นสาย ในกระแสหมื่นเส้นสาย ผสานรวมเป็นหนึ่งเดียว บัญญัติกระบวนท่าวัฏจักรเก้าเส้นสาย ที่สามารถควบคุมได้อย่างสมบูรณ์แบบในความคิดของเขา ภายในรัศมีห้าร้อยเมตร ที่มีฉันเป็นจุดศูนย์กลาง มันคือเขตแดนการควบคุมของวัฏจักรเก้าเส้นสาย หลัวเฟิง เท้าเหยียบกระสวยเมฆาทมิฬ พยายามพุ่งเข้าไปหาชายในเสื้อสีเงินที่อยู่ห่างออกไป ถูกแล้ว เป็นการควบคุมอย่างเบ็ดเสร็จ ตุ้ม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  เสาโทเทมราวกับกลายเป็นเสาทองเก้าต้นในพริบตา ภายใต้รัศมีทรงกลมห้าร้อยเมตรนั้น สกัดกระบี่ยาวสีทองทึบนั้นได้ทุกครั้ง ไปตายซะ ด้านหน้าหลัวเฟิงควบคุมเสาโทเทมไปสกัดกระบี่ยาวสีทองทึบของคู่ต่อสู้ อีกด้านหนึ่งก็พยายามประชิดเข้าไปใกล้ ขอเพียงระยะห่างระหว่างทั้งสองเข้าไปใกล้กัน ดึงคู่ต่อสู้เข้ามาในเขตรัศมีการควบคุมอย่างเบ็ดเสร็จของตนเอง ก็จะสามารถบังคับเสาโทเทมจัดการคู่ต่อสู้ได้อย่างง่ายดาย เอ๊ะ ชายเสื้อสีเงินหน้าเปลี่ยนสี รีบบังคับกระสวยเมคาทมิฬที่เหยียบอยู่ ปรากฏเงามายานับพันครึ่งกลางอากาศในพริบตา หลบหนีไกลออกไป ฉันยอมรับว่านายเก่งกาจมาก แต่ถ้าคิดจะชนะฉัน ฝันเฟื่อง คนเสื้อสีเงินตวาดผ่านการส่งเสียงด้วยพลังจิต ดวงตาแดงก่ำด้วยเพลิงแค้น ในระหว่างหลบหนี หันมามองเสาโทเทมที่อยู่ข้างกายของหลัวเฟิง คำรามเสียงต่ำ ทลายซะ ทันใดนั้นกระบี่ยาวสีทองทึบที่เดิมรวดเร็วจนสุดหยั่งคาด จากเดิมที่คิดจะกรีดผ่านเสาโทเทมทุกครั้ง เลิกคิดที่จะอ้อมผ่านเสาโทเทมอีกแล้ว แต่ตัดสินใจที่จะทำลายเสาโทเทมแทน ตูม เห็นกระบี่ยาวสีทองทึบกลายเป็นแสงสีทองเจิดจ้า กระแทกเข้าใส่เสาโทเทมอย่างบ้าคลั่ง กระแทกใส่พื้นผิวของเสาโทเทมอย่างดุดัน ทำให้เส้นใยสีทองบริเวณพื้นผิวของเสาโทเทมฉีกขาด กระบี่สีทองเล่มเล็กลอยกระจาย ทำให้หลัวเฟิงที่เดิมกำลังมั่นใจเต็มเปี่ยม ต้องหน้าเปลี่ยนสี แย่ละสิ กระบี่ยาวสีทองทึบไม่หยุดแม้แต่น้อย กระแทกเข้าใส่เสาโทเทมอีกครั้งอย่างดุดัน ทำให้สีหน้าของหลัวเฟิงที่ใช้พลังจิตตานุภาพควบคุมเสาโทเทมต้องหน้าซีดลง การกระแทกหนักครั้งที่สองทำให้สีหน้าของหลัวเฟิงยิ่งปั้นยากขึ้น คราวนี้งานช้างเข้าแล้ว อานุภาพของตัดขาดมิติ ชั้นที่ห้าของเทพศาสตราล้นหลาก แข็งแกร่งกว่าจินตนาการไว้ เดิมคิดว่าอาศัยวัฏจักรเก้าเส้นสาย สามารถสร้างเขตควบคุมเบ็ดเสร็จขึ้นมาได้ ทำให้ขอเพียงดึงคู่ต่อสู้เข้ามา อยู่ในรัศมีห้าร้อยเมตร ก็จะสามารถบังคับเสาโทเทมจัดการคู่ต่อสู้ได้ในพริบตา แค่ให้อยู่ในเขตแดนควบคุมเบ็ดเสร็จนี้เท่านั้น ความเร็วของเสาโทเทมก็จะเหนือกว่ากระบี่ยาวสีทองทึบนั้น ทว่ากระบี่ยาวสีทองทึบที่ก่อเกิดขึ้นมาจากตัดขาดมิติ ชั้นที่ห้าของเทพศาสตราล้นหลาก มีจุดเด่นอยู่สองอย่าง หนึ่งนั้นคือความเร็วอย่างเหลือเชื่อ สองคือความรุนแรงอย่างยิ่งยวด ตอนเริ่มต้นชายเสื้อสีเงิน คิดจะใช้กระบี่ยาวสีทองทึบกรีดผ่านเสาโทเทมเพื่อสังหารเขา ดังนั้นจึงเน้นการควบคุมให้กระบี่ยาวสีทองทึบใช้ประสิทธิภาพด้วยความเร็ว แต่การที่เขาบัญญัติวัฏจักรก้าวสิ้นสายออกมาได้ ทำให้ภายในรัศมีห้าร้อยเมตรนั้น เสาโทเทมเร็วได้อย่างน่าเกรงขาม สกัดกระบี่สีทองทึบได้อย่างสบายทุกครั้ง ด้านความเร็วจึงเด่นล้ำกว่าคู่ต่อสู้ แม้ความเร็วซึ่งเป็นจุดเด่นแรกไม่ได้ผล มันก็ยังมีจุดเด่นที่สอง ทำไมชั้นที่ห้าถึงได้ชื่อว่าตัดขาดมิติ ตอนนี้หลัวเฟิงเข้าใจแล้ว ลำแสงที่สาดเข้ามาราวกับเลเซอร์ ทำให้หลัวเฟิงไม่กล้าไม่สกัดไว้ ถ้าไม่สกัด กระบี่ยาวสีทองทึบนั้นก็จะพุ่งทะลุศีรษะของตัวเองในทันที ตูม ปลายกระบี่สีทองทุบแทงเข้าใส่เสาโทเทมอย่างรุนแรง หลัวเฟิงรู้สึกถึงความสะเทือนของจิตสำนึกอย่างหนักหน่วง ทันทีที่เสาโทเทมโดนกระแทกใส่ แทบจะพังทลาย หลัวเฟิงจำต้องทุ่มพลังจิตานุภาพอย่างบ้าคลั่งเพื่อผนึกเสาโทเทมอีกครั้ง เป็นจิตสำนึกที่แข็งแกร่งนัก อยากรู้ว่าจะรับได้อีกสักกี่น้ำ ชายเสื้อสีเงินคำราม หากจิตสำนึกไม่แข็งแกร่งพอ กระแทกทีเดียวเสาโทเทมก็พังทลายแล้ว ตอนนี้อสูรยักษ์เขาทองอยู่ระดับเจ้าเขตขั้นที่หก ดังนั้นจิตสำนึกที่แท้จริงของหลัวเฟิง ก็คือเจ้าเขตขั้นที่หก จิตสำนึกของอสูรยักษ์เขาทองย่อมแข็งแกร่งอย่างยิ่ง หาไม่แล้วคงไม่อาจรับการโจมตีทั้งสามครั้งนี้ได้ แย่แล้วถูกกระแทกอย่างรุนแรงแค่สามครั้ง ก็สูญเสียพลังจิตานุภาพไปเกือบ สามสิบเปอร์เซ็นต์ ทำให้เหนื่อยล้าทางจิตอย่างยิ่ง หลัวเฟิงสีหน้าซีดเผือก สายตาจ้องตะลึงใส่คู่ต่อสู้ ตูม ครั้งที่สี่ ตูม ครั้งที่ห้า หลัวเฟิงถึงกับปากซีด สายตาไม่ห่างจากฝ่ายตรงข้าม พยายามผนึกเสาโทเทมที่แทบจะพังทลายแล้วกลับคืนสู่สภาพครั้งแล้วครั้งเล่า ฉันไม่เชื่อว่านายจะรับเอาไว้ได้ตลอด ต่อให้จิตสำนึกต้านทานไว้ก็ไม่เชื่อว่าพลังจิตานุภาพจะใช้ไม่หมดสิ้น ชายเสื้อสีเงินคำรามใส่เอาไปอีก ตูม ครั้งที่หก เสาโทเทมถูกกระแทกอีกครั้ง จนสลายตัวเกือบสองในสาม จิตสำนึกของหลัวเฟิงตกสู่สภาวะกึ่งสลึมสลือ เพราะการทุ่มสุดกำลังในการควบคุมเสาโทเทม ทำให้ต้องหลอมรวมพลังจิตานุภาพมหาศาลเข้าสู่เสาโทเทม และพลังจิตานุภาพก็มีส่วนของจิตสำนึกแฝงอยู่ การถูกกระแทกทุกครั้งก็เท่ากับกระแทกใส่จิตสำนึก ผนึกอีกครั้ง หลัวเฟิงกัดฟัน ความไม่ยอมแพ้ในสายเลือดทำให้เขาพยายามผนึกเสาโทเทมอีกครั้ง ตึง พลังจิตานุภาพมากมายราวกับมือน้อยๆจำนวนมากได้กวาดกระบี่สีทองเล่มเล็กนับพันเล่มที่แตกกระจัดกระจายตามหลักวิถีพลังงานต้นตอสายมิติและทองคำ เพื่อผนึกเสาโทเทมขึ้นใหม่อีกครั้ง เส้นใยทองคำที่แฝงหลักพลังงานต้นตอยืดออกเพื่อประกอบใหม่ ไม่ใช่ในระหว่างการผนึกเสาโทเทมนั้นหลัวเฟิงที่อยู่ในสภาวะกึ่งสลึมสลือปรากฏภาพวาบขึ้นในหัวภาพหยาดฝนของป้ายอลหม่านเก้าชั้นฟ้าภาพหยาดฝนนี้มีเม็ดฝนทั้งหมดเก้าหยดตามหลักแล้วหลัวเฟิงได้เรียนรู้เม็ดฝนทั้งเก้าหยดนี้จนกระจ่างแจ้งและเข้าถึงหลักพื้นฐานของมันแล้วแล้วเวลานี้ต้องแบบนี้ต้องแบบนี้สิดวงตาของหลัวเฟิงยิ่งมายิ่งเจิดจ้าขึ้นเรื่อยๆเสาโทเทมภาพสมาธิของหลัวเฟิงพวยพุ่งขึ้นฟ้าเสาโทเทมที่ควบคุมอยู่ผนึกรวมตัวเป็นหนึ่งเดียวอย่างสมบูรณ์ในพริบตาตายซะหลัวเฟิงชี้ไปยังชายเสื้อสีเงินที่อยู่ไกลออกไปเห็นเสาโทเทมเริ่มกลิ้งโคลงคามมิติโดยรอบคล้ายถูกบดอัดจนราบเรียบตูมกระแสกระบี่ทองทึบกระแทกใส่อย่างดุดันอีกครั้งแต่พอเข้าใกล้เสาโทเทมความเร็วที่แต่เดิมเหลือเชื่อกลับลดทอนลงไปเรื่อยๆจนเมื่อกระแทกใส่เสาโทเทมอานุภาพก็ถูกลดไปอย่างมากแล้วเป็นไปได้ยังไงชายเสื้อสีเงินห่างออกไปเต็มไปด้วยความตกใจในแววตาโคมเสาโทเทมไร้ซึ่งความเสียหายการกลิ้งไหวที่ดูเหมือนเชื่องช้ากลับปรากฏขึ้นอยู่เบื้องหน้าของเขาในทันทีก๊อกก๊อกมันบดใส่เหมือนบดมดบีบชายเสื้อสีเงินจนกลายเป็นเศษเนื้อหลัวเฟิงที่เหยียบบนกระสวยเมฆาทมิฬกลางอากาศสีหน้าที่ซีดเซียวนั้นในดวงตากลับมีความกระจ่างจ้าพูดพึมพำถูกแล้วก่อนนี้ฉันได้เรียนรู้เม็ดฝนทั้งเก้าบนภาพหยาดฝนจนกระจ่างแจ้งแต่ว่าฉันกลับไม่ได้เรียนรู้ภาพหยาดฝนทั้งหมดหลัวเฟิงมองไปยังฟ้าเบื้องบนคล้ายกับมองเห็นคลื่นสั่นสะเทือนของหลักพลังงานต้นตอสายมิติและเก้าชนิดขยับเมื่อเชื่อมแล้วแยกออกจากกันเมื่อนำไปเทียบกับภาพหยาดฝนแล้วยิ่งมองก็ยิ่งแผ่วพราวชั้นที่ห้าผ่านแล้วก็จบไปแล้วนะครับสำหรับตอนที่ สี่ร้อยเจ็ดสิบหก ถ้าติดขัดตรงไหนต้องขออภัยไว้ด้วยนะครับอย่าลืมกดไลค์เพื่อเป็นกำลังใจและกดติดตามเพื่อรับฟังตอนต่อไปด้วยนะครับขอบคุณมากครับ